สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PingShiRo นะครับผมในเกม Nikke ครับผม วันนี้เราจะมารีวิวสกินน้องเฮมนะครับผมสกิน chandelier สวยมากสกินนี้เหลือเวลาอีก2วันเองนะหลังจากคลิปนี้ลงก็น่าจะเหลือประมาณน่าจะวันสุดท้ายอ่ะก็ถ้าเกิดใครยังไม่ซื้อยังไม่จัดนะครับผมสกินนี้สวยมากผมก็จัดมาเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวรับก่อนเลยได้ตั๋วลุง10ใบตั๋วธรรมดา15ใบเพชรม่วง50เพชรทอง50ครับผมแล้วก็สกินน้องเฮมนะครับผมเดี๋ยวไปสุ่มกันตอนท้ายคลิป เดี๋ยวขอรับของก่อน แล้วก็มี mission pass ด้วยนะครับผมสกินน้องชูก้าสกินหัวใจเย็นชาโอ้โหเป็นคนหน้าตาเย็นชามากผมยังไม่มีชูก้าเลยอ่ะก็เลยว่าจะซื้อเก็บไว้ก่อนก็เติมไปแล้วแหละเนี่ยเติมไปแล้วก็กดรับเลยก่อนได้ตั๋ว25ใบเพชรทอง50แล้วก็สกินชูก้าครับผมความคุ้มมันอยู่ที่ตอนสุ่มนี่แหละว่าจะได้ SSR หรือเปล่าก่อนเราจะไปสุ่มเพชรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสกินน้องก่อนนะ
おもちゃの剣よ。本物じゃないから怖がらない。私たちは海に行く。
ฮารุฮารามากเลยสกินนี้
いつか必ず。アドマイヤ号は無敵よ。
คุ้มค่ามาก ใครไม่จัดนี่ถือว่าพลาดเลยนะสกินนี้สวยมาก
これはおもちゃの剣よ。アドマイヤ
โอ้โห magazine ใหญ่มาก แม็กยังใหญ่ ดูดิ โอ้โหแม็กใหญ่มาก <laughs> โอ้โหเดี๋ยวดูตอนเดินสิ
観測所。
น่ารักน่ารัก
アンカーが喜びそうだわ。
สวยมากเลยอะสกินเกมนี้ทำมาดีมากเลย ดูสกินชูก้ากันต่อครับผม มอไซค์โคตรเท่
頼みたいことがあったらいつでも言いな。
นี่ เท่ๆอ่ะเป็นตัวที่เท่มากเลยผมชอบมากเลยชูก้าแต่สุ่มไม่ได้สักทีวันนี้อาจจะมาก็ได้นะ
今日はちょっと走りたい気分。
สกินมาแล้วตัวอาจจะตามมาก็ได้ใครจะไปรู้ นี่เน้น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 ลูกซอง ชุดสวยมากเลยอ่ะผมโคตรชอบเลยสกินนี้
ここは好きよ。
หน้าตาแบบหน้าบึ้งตึง
思い切り走れる。
น่ารักน่ารักครับผม ไหนๆแล้วก็มีน้องเฮมอยู่นะลองใช้งานจริงๆเลยดีกว่าว่ามันจะสวยขนาดไหน
じゃな剣よ。本物じゃないから怖い。追い込む。
เด้งๆสวยๆเดี๋ยวรอดู skill รอดู burst สิ
全速前進。イージスキャノン
burst ไม่เปลี่ยนนะน่าเสียดายนะเขาน่าจะทำเปลี่ยนหน่อยเนอะ
発射。行くぞ。なんだこらして。リロード。その調子で突き進むわよ。
ตอน reload กระสุนนี่
リロード。
เอาเรื่องนะสวยสวยมากอะ
フォロー頼むわ。ここで撃墜してあげよう。
ถึงเวลาที่หลายๆคนรอคอยนะครับผม สุ่มเพชรทองกับเพชรม่วง กี้ที่ซื้อมาจะได้เพชรทองอยู่ 100 จะได้สุ่ม 2 ครั้งนะ ส่วนเพชรม่วงเมื่อกี้ก็ได้มา 100 แต่ผมแถมให้เป็น 150 เพราะผมมีของเก่าอยู่ เท่ากับเราจะกดกันทั้งหมด 5 ครั้ง เดี๋ยวเราเปิดสลับดีปะ ม่วง ม่วงทองม่วง หรือม่วงม่วงทองทองดีวะเนี่ย เทสที่ม่วงก่อนแล้วกัน เรทใหม่ด้วย 21% จาก 20% ครับผม ขอเป็นตัวหลักแล้วกัน ลิเตอร์ ลาปาร์ต ขอสักตัวนะ SSR ครับผม ไป โอ้โห SR เปิดด้วย SR ก่อนเลย เดี๋ยวเราลองไปสลับเป็นเพชรทองดูบ้าง เดี๋ยวดู มาเลยปุ๊บ มาเลย SR 2 ตายละ ตายละ เราแย่ละ เราแย่ทุกคน 21% โอ้โห SR 3 SR เดี๋ยวม่วงอีกทีนึง ซ้ำดู ซ้ำดู โอ้โห SR 4 ตายแล้ว วันนี้ จบสวยๆนะ ขอ1ตัวก็ยังดีนะ 61% นะ ไปครับผม โอเค มา1ตัว โอ้โห ตาย ตาย กดไป5ครั้งมา1ตัว แถมเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้ด้วย อย่างเกลือ ไม่เป็นไร สกินสวย ฟีมา1ดาวแล้วเนี่ย อัพดาวเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับสำหรับสุ่มเกลือเมื่อกี้นะ โอ้โห รอบนี้เกลือสุดแล้วมั้ง รอบก่อนไม่ขนาดนี้ปะ ถ้าจำไม่ผิดรอบนี้น่าจะเกลือกว่านะ มาตัวเดียวเองอะ ไม่เป็นไร มองสกินสวยแล้วก็ให้อภัยกันไปได้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ